คาราไม่ทน เจมี่ คาร์ราเกอร์ฟันธงชัด Szoboszlai ยังไม่ถึงระดับหงส์พร้อมแนะดึงกลางใหม่เสียบแทนในขณะที่ฤดูกาลของลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าไปอย่างดุเดือด การจับตาฟอร์มของนักเตะก็เข้มข้นไม่แพ้ผลการแข่งขัน และหนึ่งในคนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงนี้คงหนีไม่พ้น โดมินิค โซโบซไล กองกลางทีมชาติฮังการี ที่แม้จะออกสตาร์ทซีซั่นได้อย่างสดใส แต่กลับมีเสียงวิจารณ์จากตำนานหงส์แดงอย่าง เจมี่ คาร์ราเกอร์ที่ออกมาสะกิดใจสาวกเดอะคอปแบบตรงไปตรงมาคาราเกออก ในบทวิเคราะห์ล่าสุดของเขา แสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมาว่า Szoboszlai ยังไม่ดีพอที่จะยืนระยะเป็นกำลังหลักในแดนกลางของลิเวอร์พูล พร้อมย้ำว่าหากหงส์แดงต้องการกลับไปยืนในจุดสูงสุดอย่างแท้จริง พวกเขาจำเป็นต้องมองหากองกลางคนใหม่ ที่สามารถเข้ามาสร้างอิมแพคได้มากกว่านี้ Szoboszlai มีช่วงที่ดูดีในตอนต้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปความต่อเนื่องของเขาหายไป เกมรุกไม่เฉียบคมพอ และในเกมรับก็ยังมีช่องโหว่ คาราเกอร์กล่าว ถ้าเรากำลังพูดถึงการกลับไปเป็นทีมที่ดีที่สุดในอังกฤษหรือยุโรป ลิเวอร์พูลต้องมีกองกลางที่เหนือกว่า Szoboszlai ในตำแหน่งนั้น คำพูดของคาราเกอร์ทำเอาแฟนบอลหลายคนต้องย้อนกลับไปมองฟอร์มของ Szoboszlai อีกครั้ง หลังจากที่ช่วงหลังเขาดูจะเงียบหายไปจากเกม และอิทธิพลในสนามก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดแม้จะเป็นการวิจารณ์ที่ตรงและแรง แต่แฟนบอลจำนวนไม่น้อยกลับเห็นด้วย โดยมองว่าการเสริมทัพแดนกลางด้วยนักเตะระดับท็อปอีกคน น่าจะช่วยเพิ่มมิติให้กับเกมของลิเวอร์พูลมากยิ่งขึ้นอนาคตของ Szoboszlai ในถิ่นแอนฟิลด์จะเป็นอย่างไรคำตอบคงต้องรอดูกันในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า แต่ที่แน่ๆคือเมื่อคาราพูด แฟนหงส์ทั่วโลกย่อมต้องฟัง